เป็น
มึงหมา
เป็นไหน
มึงหมา
วัดหมดเลย
บีเปิดมาบีบีเปิดมาบีเปิดมาบี
หมาหมาไม่รู้
เอาตัวไหนนี่
เรือดำน้ำ
ก็แป๊บตังโง่
เจอละมันจะเจอละ
ห้องเรือดำน้ำไอ้เหี้ย ห้องเรือดำน้
ไม่มองเห็นที่ตื่นด้วย
ไอ้เหี้ย
ลืมละ
ไอ้เหี้ยตะโขบเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคน ฮ่อเยอะมาก ไปแล้วใครอยู่กูเนี่ยตายซะเหี้ย
อยู่ไหนเออกูเป็นเลยไม่รู้
ำกูเหมือนเป็นไอ้เหี้ยเปล่าแล้วไปเหมือนไอ้เหี้ยเปล่า อี เอส ซี ไม่ได้ไอ้เหี้ย นี่ นี่
I am good
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงยังลงยังลงยัง
ไม่ได้เมืองที่อมติ๊กเลยนั่นแหละ สี่ร้อยเมตรแล้วโดดเลย
ถึงละดูเลย
ไปเลยไปละ
ไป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 ห้าร้อยเมตรโดดเลยโดดเลยเหี้ยห้าร้อย ถึงพอดีเลย
ถึงจริงถึงจริง
โอ
นี่
้
โอ้โอ้เย็บ
ตกตึกตกตึก
เห็นหัว
แผล
โดนตึกโดนตึก
แผลแผล
เจอปืนละ เอาเลย
ยังไม่เจอเกี้ยว่างเปล่าว่างเปล่า
ร้อยนัด
โอ้หน้าไม้สัตว์เฮ้ยใครเขายิงกูเดี๋ยวมึงเมาปะเนี่ยเฮ้ย
แอะแอะยิงไม่โดนเฮ้ย
เฮ้ย
มันโจมันโจมันเจียง กับตาแล้วกับตาแล้ว
กูมีดาบกูมีดาบไปกูมีดาบ
เฮ้ยพวกมึงเจอกูด้วยดิเฮียกูโดนกูโดนพี่กูโดน
วัวไปเลยออฟเตรเบียเลยเฮีย
ไหนอะน้อง
ตรงไหนอ่ะเออมีดาบ
กูหลังมึงอ่ะเรียบร้อยกูค้างเรียบร้อยพังจ้ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งน้องตายหนึ่ง
สวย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 ทำดีทำดีมันทำสบายทำสบาย
ตายสองตายสองชิวชิวชิ
อย่าหยุดอย่าหยุด
ว
กูเจอรถคู่ให้ได้
งั้นดาบกูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปืนคู่ของจริง
ดาบ
ของจริง
เวกเตอร์คู่แต่มันถือยังไงมันถือคู่ไงวะ มันถือเวกเตอร์คู่ไม่ได้เหรอ
สุดยอดมากโอ้
ปารัวๆด้วย
พีบีไงเฮียพีบี
เกม กูเจอวิญญาณสองอันอะเอาไว้ชุบเพื่อนเหรอ
เอาชุบตัวเองไงเฮ้ยคาซิ่งรถน่ะ ไอ้เฮียมันตึมตึมตึมหูไม่หยุดเลยเฮ้ยหูหูไอ้เฮีย
ขอปืนขอปืนขอปืนกูขอขอทุกอย่างเหี้ย
โอ้ โห
ปืนยังไม่ได้เลย
เฮ้ยพ่อมึงกูจะตาย
เก็บแอมแอมหลัง
<laughs>
โอ้
พี่ปันไม่ยิงกูได้กูเล่นเลย
ยิงเหี้ยกูไม่ได้ยิงเลยเลยสัตว์ใช่กูหรือเปล่าอยู่งั้นอ่ะ
ไอ้เก็บปลามากูไปหัวปลามาเอ้า
ไม่รู้ไม่รู้
กูมียา
แต่เพื่อทำร้ายแม่มึงอ่ะโอ้ยอ่านหนันบักหน้าหน้าหน้าไปเป่าไอ้เหี้ยเอ้าเออ
ไอ้เอาไปเหลือแค่นี้
เอายามากูจะตายแล้วไอ้เหี้ยกูโดนฟันเดียวกูตายเลย
แล้วมึงยังงงแงกันทำไมเนี่ยเหี้ยยิดแม่
เออกูจะตายอะกูไม่มียาไอ้ชิปอมันแทงกูอ่ะ
กูระดับคู่ไง โซโล่อ่ะ
แอคอะก็แอคไง
ได้ให้แต่เล็กนะกูปัด
เนี่ยปืนกูมีปืนคู่เนี่ยเหี้ย
เราดูเลยกูปากกระสุนแค่นั้นแหละ
อะไร
<laughs>
พันโคตรรวยเฮีย
มีปืนคู่มีดาบคู่แต่พวกมึงไม่มีคู่
มันฟันโคตรแรงนะหอยชิปอนะ
อ้
ฮะ
เฮ้ย
กูแล้วมันแรงกูปั่นแรงกูเปิดปีบล็อกไง
เฮ้ย มีแขกมา ไอ้เหี้ย
กูแย่มาจริง
มาจริง
เอากูจริงเอา
ไหนวะ
เอากูจริง
ไปไหนเร็ว
ไอ้เหี้ยปอแล้วโลโลโล
แล้วไปข้างบนแล้วไปข้างบนแล้ว
ไปกับโลโล
มีมียาฮิวอยู่อ่ะ
โซโลกู
คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเลิก beatbox ดิมึงเลิก beatbox ดิ
ไม่ได้เลิกไม่ได้เหี้ย
beatbox เลย
เราต้องทำให้บัฟเปิด
เออเออเย่
แม่ปั่นไปไม้แม่บิดบล็อกอ่ะหัวแห้งแหละ
อยู่หน้าอยู่หน้า
ไหนวะหน้าไหนมึง
นี่ข้างล่างเนี่ยเต็มเลยเนี่ย แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ปาระเบิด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 แปด
โอ้
โอ้
แฟด
โดนแปด
ขาวไปเลยเอ้ย
อุ้ยขาวมากขาวนานเกิน
ขาวโคตรนานเลยอ่ะไอ้มันสโมกมันสโมก
กูโดน
กูตายโดนเพื่อน
ตายตายตายหมดตายหมด
ปาระเบิด
ตัวเองยิงตาย
ปาระเบิด
โดนเพื่อนตัวเองยิงตาย
ยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันมันมันตาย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 
โอ้ ย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายกูตายกูตายกูตายตายหมด
ตายหมดตายหมด
ของของของหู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 ของของของ
ชุบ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  ชุบก่อนเฮียกูชุบไปบีละ
ไอ้ไม่จังไรรู้ของเลยดูดิดูดิดูดิ
ตื่นขึ้นมา โอ้ยแม่งหิวของจัดเลยนะเหี้ยโซกังเลยนะเหี้ย
โอ้ยกูไม่มียาเหี้ย
ไม่มีอย่างกัน
ไม่มียาเหมือนกัน
นี่ไง หกเหี้ย
เฮ้ยมามาใกล้ๆกูมีระเบิดปลาฮิวมีระเบิดปลาฮิว
ไหนวะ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 
มาใกล้ดิ
เฮ้ยมีคนมา มันชนต้นไม้มาแล้ว
เอ้ย
อยู่ข้างหน้านี่
ฮิวอยู่เราฮิวอยู่เราฮิวขึ้นมาฮิวเข้ามาฮิวมา
อยู่นี่มันลงรถแล้วเฮ้ยวะ
ไปกูตามพี่เลยน้ำแตกไอ้เหี้ย
มันลงยังวะ
ลงก็เหี้ยแล้วมันขับไปอยู่ทางซ้าย
ไปแล้วไปแล้ว
มันหามเรามันหามเราเฮียวิ่งขวาขวามาเอา
โดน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 เม็ดนึง
ลงลงลงแล้วลงรถแล้ว
เปิดปิดบล็อกเปิดปิดบล็อกเปิดบล็อกกี้ไงที่เราปิดบล็อกไม่ไหวนะ
กูแขนบางกล้องไอ้เหี้ยบิดบล็อกแล้วมันยิงได้แขนบางกล้อง
กูแตก กูตาย
กูอ้อมกูอ้อมมันอยู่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 
ฮือ ฮือ
ไม่เอากูวิ่งตรงกูวิ่งตรงกูวิ่งตรง
กูอ้อมมันอยู่น้ำตาม
ฮือ
น้ำตามน้ำหนึ่งน้ำตามน้ำหนึ่ง
ฮือ
น้ำตามน้ำ
ฮือ
น้ำตาม น้ำตามตา
ช่วยกู
เอาเหลือกูคนเดียวแล้วเหรอเอ้ยไปโดนลุมหนึ่งโดนลุมเตอ
ช่วยกู
น้ำตามน้ำหนึ่งไป
อ่า อ่า
น้ำตามน้ำหนึ่งไม่อยู่แล้ว
โอ้ โหมันมีแปดแปดคนเลย
เว้ยไหนวะดาบคู่มึงอะดาบคู่มึงทำอะไรได้เหี้ย
เออจริงจริงถามกูมาทำอะไรได้เอาถามจริง
แม่ไม่ยิงวะไอ้เหี้ย
เกิดใหม่เกิดใหม่ได้เกิดใหม่ได้ ตึงพอตึงพอ
เกิดยังไงอ่ะมันทำยังไงอ่ะมันควบคุมเมาส์หรอ
เขาทำไม่ผ่านไปดิ
หลบอะมึงหลบหินอะมึงหลบหินอะ
เออหลบไปได้ผ่านอันแรกมึงก็รอดแล้ว
อุ้ยมันอุ้ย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 รอดแล้วรอดแล้ว
กูรอดอันสองอันเนี่ยชิล
ว่ากูแตกกูแตกอันสอง
ตายตาย กูได้กูได้คำสาปเลยเนี่ยโอ้ย
ไปลงไหนอะไปลงไหนอะ
กูตายอันสามใครจะผ่านได้วะไอ้เหี้ยแม่งงึกงือมาขนาดนี้สัตว์
ที่เก่าที่เดิมไหมไอ้เหี้ยที่เก่าที่เดิม
กูโชว์อันสามเลยแค่แรกกูโชว์อันสาม
โอ้กูได้คำสาปปั๊มยาช้า
ไปไหนอะ
แค่นั้นแหละกูโชว์อันสามกูโชว์อันสาม
กูได้คำสาปปั๊มยาช้า
กูตามใครไปอยู่เนี่ย
อันสาม
กูตามไอ้เปาไปอยู่
อุ้ย
น่ะน่ะน่ะไปเดินมาตรงนี้ดิ
อุ้ยอันสามอันสามเกือบรอดอันสามเกือบรอดไอ้เหี้ย
อะไรตรงนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูมาบ้านเละเหมือนเดิมเลย
มาแล้ว
เฮ้ยนี่ไม่สงครามแล้วนี่ไม่เป็นสงครามเดี๋ยวไปวง
เอเตอร์ลิงกัน
อยากไปนอกนะนอกกำแพงอ่ะ
เจ
ตาย
ยูมันเอาหนักยูมันเอาหนักแค่แหละ
เวกเตอร์
เอเตอร์ลิงกัน
ไม่มีปืนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยตรงนี้มันเป็นที่เดิมเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ก็มันมันเกิดแถวมาร์กไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเมืองขยับเหรอ
ความเห็นไหมนะกำแพงมันจะปิดเลย
กำแพงอะไรวะ
หน้า มึงดูดิแหกตาดูวงดิตา
จริงมันเริ่มปิดมันคืออะไรอ่ะ
เอาก็มันคือมันก็มันคือวงอะ
วงไง
เอาเหรอ
ถ้ามึงอยู่นอกวงก็ตายอ่ะ
เอ็มจะทำติ่มทำไมอะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างในอยู่ป่ะนี่
ทั้งที่รู้อยู่ดีอยู่แก่ใจรู้ดีอยู่แก่ใจอะ
เออว่าเขาไม่กลับมา
กูหมัดแม่งหรอกกูแม่งหมัด
อ่าอ่า
อ่าอ่า โอ้ยเหี้ย
ว่า
กูขึ้นไม่ได้เออเฮีย
ไม่มีไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีของ
มีมีมีสูงสูงอ่ะมี
กูได้แล้วนะ
ไม่มีเหี้ยเลยในชีวิต
เว้ยเจอแต่ร้อยนัดพันนัดไอ้เฮียแม่งไม่เจอเฮียน่าจะร้อยนัดพันนัดเนี่ยไอ้สัส
น่ะ
วิ่งเข้าวงเลยวิ่งเข้าวงเลย
ยิงแบบกูยิงลมอ่ะแค่แหละแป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 ะแตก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 
เอเคเก็บเสียงของจริง
เฮ้ยวงมาวงมา
มาละจริงต้องรีบเข้าวงละไปละเข้าวงละ
วงมาแล้ววิ่ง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 หนีดิวิ่งหนีดิ
ไปแล้ว
เฮ้ยเราจะเป็นอันดับหนึ่งเหรอเราจะกลายเป็นอันดับหนึ่งพี่บาม
อันดับหนึ่งเลยเหลือตั้งยี่สิบชีวิตไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยของมีอยู่แค่นี้สับ
นะฮะเรา สบายสบายแล้วก็เราสบายสบายแล้วก็เรา
ไอ้เหี้ยอะไรวะ อุ้ย อุ้ยล่วงไอ้เหี้ยระเบิดตันเหรอ
นี่อะไรต่อไม้ต่อหญ้าต่อหญ้าต่อไม้ต่อเลสต่อแหล
เหี้ยตอนนี้ เหี้ยตอนนี้
ตอนแหลสีแตก
จริงบลิปินปอนกระปันละเล่น
อุ้ย
วงเข้าวงดีเข้าวงเดี๋ยวกำแพงมันจะแล้ว
ปันปันแปด เราก็อยู่ในวงกันแล้วอย่าบ้า
หน้ากูมีโคนหน้ากูมีโคนสมรอยมาซะสมรอยมาซะกูแค่ปืนพกแค่ปืนพก
ไอ้ปลามาปืนกูเปล่า
เฮ้ยไปขี่จักรยานน่ะไอ้เชี่ยเอาไปดิ
ยีมาดิ
กูมัดเปล่าแล้วกูมัดเปล่ากูแอะแอะแอะ
หางหางหินหางหิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กู
กูไม่รู้
หายไหนแล้วอ่ะ
ตกใจดิ
บ็อกซิ่งกูมัดเปล่ากูหยงชนใส่นั่นแหละ
หายไหนแล้ว
ปะ
หายตัวมันหายตัว
ก็
หายตัวหายตัวจริงเย็บแม่
ก็ตายสวน
ฟังกู
ฮัลโหล
ตรงนี้เติมตรงนี้เติมมีแต่พวกนักวางบอมวางระเบิดไอ้เหี้ย
มันจะมาฟังกูเป็นหนอน ฟังกูเป็นหนอนเป็นหนอน
กูปาไปแล้วน้อยน่า
มีปืนบ้างอ่ะใครมีปืนบ้างขอปืนหน่อย
ไม่ถึง อ่ะเป็นหนามไม่นี่ว่ะ
เฮ้ย โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ไม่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 หนามกูหนามกู
ปืนบ้างขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยเฮีย
มีคนอยู่หน้ากูมีคนอยู่หน้ากู
หลังหินมีหลัง
มาแล้ว
ไอ้เปา
หินซ้ายมีหลังหินซ้าย
ไอ้เปามาเอาปืนกูไปไปไอ้เหี้ยไอ้เปามาเอาปืนกูเปา
เจอปืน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 
นอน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 
โยมขอปืนหน่อยโอม
อะไรกูมีแค่ปืนของกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ขับรถออกดี
เปา
อีกปืน
ปืน
ปืนไปเปา
ไม่มี
ฝุ่นขับรถออกดี
ปืนไป เปาปืนไปน้อง
ขับรถทิ้งขับรถทิ้งของของตึมเลยข้างล่างเนี่ยดูดิ
โดนโดนกูสองสามเม็ด
เฮ้ยกูโดนพี่กูโดนพี่กูโดนพี่
โอ้ยเหี้ยตัวมันเล็กจังวะยิงไม่โดนโดนกูสองเม็ดเองไอ้เหี้ย
ไม่มีของเนี่ย
กูสุดห้าร้อยนัดสองร้อยกว่านัดกูกูมีปืนแล้วกูมีปืนแล้ว
ไอ้มีวิญญาณไอ้เหี้ยวิญญาณคนอื่นไอ้สัตว์เอาไปชุบไหม
ปืนคู่ปืนคู่เงี้ยปืนคู่เงี้ย
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
ปืนปืนโคตรเทพปืนกูเนี่ย
โดน
เฮ้ยมันมันมันกลางวงมันกลางวงมันกลางวง
เกือบตาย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 นะโดนเยอะมาก
เอา มาข้างมาข้างนอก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 หินหินหิน
ไอ้เหี้ยแกลิงไม่มีแม็กฟาร์มแก
หลังหินโดนเยอะมากหลังหินโดนเยอะมาก
มากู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 มาละกูมาละ
ลิงไม่มีแม็ก
ปาระเบิดกูปาระเบิดปาระเบิดเลยนะปาระเบิดเลย
กระสุนมีจำกัดไอ้เหี้ยยิงได้ทีละเม็ดไอ้สัส
กินเอากินเอาไปกินว่าปาระเบิด
กู
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มีคนโดนแฟดโดนแฟดตัวเองโดนแฟดตัวเองโดนแฟดตัวเอง
โอ้โหโอ้โหกูล่วงฮัลโหล
มันตายแล้วนี่หว่ามันตายแล้ว
อยู่นอกวงเราอยู่นอกวง
โดนแฟดโดนแฟดตัวเองโดนแฟดตัวเอง
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยกูจะตายแล้วฮัลโหลเนี่ยใครอยู่ใกล้กูเนี่ยฮัลโหล
ไอโอมนี่หว่าไอโอมนี่หว่ามึงโดนตัวไหนยิงอ่ะ
สาม สามไม่สามกูจะตายแล้ว
กูมาแล้วไอ้โง่มาอยู่ ชุบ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 
เหี้ย
กด F ข้างเดียวก็ชุบอ่ะ
เฮ้ยพี่ปั๊ม
เฮ้ยสี่ต่อสองเอาแม่งเก่ง
ชุบไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยมาแล้วข้างหลัง
อุดทางไปดิ
อยู่นี่ มันมีพลังไฟคาไฟบอลเพลิง
จะตายจะตายจะตาย
มันมีพลังมันมีพลังพลังมันเหลือล้น
ปาระเบิด ปาระเบิด
มันเกือบตายแล้วเอามัน
ขี่รถถามได้ขี่รถถามได้ไหมขี่
ปาระเบิด
ตาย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 
รถถามได้ไหม
ระเบิดกูตั้งมากกูตั้งมาก
ขี่รถถามขี่รถถามแค่นั้นขี่รถถามขี่รถถาม
กูจะตายกูจะตาย หิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อนกูจะตาย
อยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้าน
บ้านไหน
บ้านมานากา
บ้านนี้บ้านนี้
บ้านมานากา
มันโดนวงบีบมันโดนวงบีบนะ
แล้วระเบิดระเบิดแต่
เย้อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง ไหนอะ
เนี่ยหน้ากูบนบนข้างบนข้างบนตั้งมา
บนบ้านบนบ้านบนบ้านชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
Charger Charger
โดนไปแล้วโดนไปแล้วโดนไปแล้วแล้วกูแตกใครยิงกู
ไม่มีไม่
ไอ้บีด
ใครยิงกู
กูล่วง
เดี๋ยวพ่อมึงอะ
อะไรพี่
กูล้มกูล้มหนักมันอยู่ไหน
ไอเชี่ยเนี่ยไอเชี่ยเนี่ยใครเนี่ย
นั่งไง อยู่นี่มันอยู่นี่
ไม่ยิงกู
ไอ้แบงค์เนี่ยข่าวข่าวจ้วข่าวจ้วพี่โอมกูไม่ได้ยิงมึงไอ้ตัวไอ้ตัวสีฟ้ามันยิงมึง
เฮ้ยมันแฟด ตัวฟ้ามันลงมาแล้ว
อย่าบ้ามีอยู่แค่สี่มีอยู่แค่ห้าคนไอ้เชี่ยมึงอยู่หลังวงยิง
บิดบล็อกเลย ก็มันอยู่นี่ไง
ไม่กูไม่ได้ยิงมึงมันจะ
ไม่ไม่ไม่ มันอยู่ในซอกกำแพงมันอยู่ในซอกกำแพงมาคำกูมันเข้าไปในซอกกำแพงมันเข้าไปได้ไงไม่รู้
มากูดูกูดูกูตายจะตายจะตายกูจะแพ้
พี่โอมมึงอยู่อยู่อยู่มึงอยู่
กูแตกกูแตกกูแตก ชุบกู
ลวงลวงลวง
เย้ ชนะเฮีย
เฮีย
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
เกือบเลยจริงไอ้เหี้ย comeback เลยไป
วิ่ง
เลยไปเลย
อีโคโตลี่
ไอ้เหี้ยกู ทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะมันทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะ
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆพวกเราเฮีย
จริงของจริงเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้
มึงเฟี้ยวเหรอคิดมึงเฟี้ยว
จริง
อ่าเครื่องไฟอ่ะเยี่ย
เหรอ
อีดอกทองอีสัตว์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องเราขอ
ไม่เข้าไม่เข้า